สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยประจำวันที่ สิบเก้า นะคะ ขออภัยค่ะ วันนี้ลงช้านะคะ โอ้ ตื่นสายค่ะ แอดเพิ่งตื่นเนาะ จะบ่ายสองโมงแล้วนะคะ ตื่นมารอบหนึ่งตอนเที่ยง อ้อ อัดคลิปไม่ไหวค่ะ ตาลืมไม่ขึ้นเลย นอนต่อ ว่าจะลงหวยไทยให้ทุกคนว่า เอาต่อจากคลิปนี้ก็คงจะเป็นหวยไทยนะคะ เอาเลขเด่นก่อนปฏิทินแล้วกันเนาะ ปฏิทินไว้ดูพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ ไม่งั้นก็อาจจะเป็นคืนนี้ มาดูกันนะคะ ของวันที่สิบแปดเราห้าสามนะคะ ห้าไม่ทำงานเลยค่ะ มีแต่สามนะคะ วันนี้จะมาต่ำมาสูงเนาะ แอดจอเข้านะคะ เก้าสองสามสี่ นะคะ เจาะเข้า เก้าสองสามสี่ ตารางเข้านะคะ สามหนึ่งแปดหก หกหนึ่งสามสี่ นะคะ ตารางเข้าเป็นที่น่าเสียดายนะคะ ที่เราไม่แตกสามตัวเพราะว่า แอดก็ไม่รู้แอดคิดอะไรอยู่นะคะ ทำไมถึงไม่เขียนแทนค่าให้ทุกคนนะคะ แค่สามตัวเองนะคะนี่ แล้วพวกนี้มันแทนค่าเป็นสี่สี่สามได้ด้วยนะคะนี่แค่หวยไม่กี่ตัวเองเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าแทนค่าก็จะได้ สามสี่ศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ สามหกศูนย์ ห้าหกศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ นะคะ เออ พวกนี้ก็จะแทนค่าเป็น เอ้า สี่สามสาม นี่มันแต่งหวยลาวเหรอ สามสามสี่เนาะ สามสี่สี่เนาะ โอ้ มาดูน้อยแยกนะคะ น้อยแยกถือว่าปังนะคะ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายที่ว่า รอบปกนะคะ โอ้ รอบปกตายทุกสูตรเลยค่ะ รอบปกตายทุกสูตรจริงๆนะคะ ถือว่าอยู่ในนี้สามสูตรเลยนะคะ น้อยแยก อันนี้น้อยแยกนะคะ กาชาดตายนะคะ สี่มาหลักร้อย สี่ไม่ได้ค่ะ รูดไม่ได้ ปก สูตรรวม แล้วก็สูตรใหม่ตายหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันมาชนกันกับสูตรใหม่ด้วยเนาะ โอ้ น้อยปลูกไม่น่าพลาด พลาด โอ้ยเสียใจมากน้อยปลูก จุกหนักเลยค่ะ รอบปลูกปกติ หมดแรงเลยค่ะ เป็นรอบที่อัดหนักมากนะคะ หมดแรง แล้วก็ ไม่แตกสามตัวโอ้หลายวันแล้วเนาะแอดว่าสูตรนี้ถือว่าเดินดีอยู่นะคะสองสามได้เยอะกว่าอันนี้ได้แค่สอง สองหน่อยนะคะอันนี้ได้ตั้งสามหน่อยนะคะสองสามได้ทั้งหน่อยกิจ หน่อยพิเศษ นี่มาหน่อยกาชาดด้วยนะคะ แอดว่าแอดจะเอาสูตรใหม่ขึ้นเป็นสูตรหลักแล้วล่ะค่ะก็ต้องรอพิจารณาดูว่านางจะผ่านวันอาทิตย์นี้ไปได้ไหมนะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ถือว่าสูตรสูตรหลักชอบหลุดนะคะอันนี้เป็นสูตรใหม่ที่แอดเตรียมเตรียมเอาขึ้นเป็นสูตรหลักแล้วนะคะ แอดสังเกตเราก็สังเกตมาด้วยกันหลายวันแล้วเนาะแอดว่าถือว่าโอเคเลยนะคะอย่างขั้นต่ำเลยก็ได้สองหน่วยนางไม่นางไม่เคยได้ได้หนึ่งหน่วยหรืออะไรเลยนะคะขั้นต่ำนางจะได้สองหน่วยแล้วก็จะเจาะเข้าทุกวันนะคะนางเจาะเข้าทุกวันนะคะวันแค่แต่ว่าวันวันขั้นต่ำก็คือวันละหนึ่งหน่วยนะคะ แอดยังไม่เคยเห็นนางไปนอยกิจนะคะนางอยู่แค่นอยพิเศษนอยปกแล้วก็นอย วี ไอ พี นะคะสูตรนี้นี่อยู่ในแค่สามสูตรนี้นะคะเห็นนางเข้านะคะสำหรับตัวเจาะ สูตรใหม่ สูตรใหม่เตรียมเอาขึ้นเลยค่ะวันจันทร์นะคะจะเหลือแค่สูตรเดียวนะคะ วันจันทร์จะเหลือแค่สูตรเดียวแล้วก็สูตรน้อยแยกให้ทุกคนนะคะ ก็วันวันอาทิตย์ก็เอ้ยวันเสาร์เนาะวันเสาร์ก็ขอให้รอดปลอดภัยกันนะคะ โอ้แอด แอดมาเลขสูงแต่ว่า กลัวเลขต่ำมาจังเลยนะคะ วันนี้สามตัวถือว่าจัดให้เต็มไม่เต็มหน่วยเลยนะคะแต่ว่าไม่เต็มเท่าไหร่ค่ะกระดาษหมดก่อน เอาซีแอดแทนค่าออกมาหมดแล้วนะคะในกระดาษ ให้มันออกมาทีนี้ มาดูกันนะคะฮานอยของวันเสาร์ที่สิบเก้าเนาะวิ่งรูดให้ไปที่เจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปด เจ็ดแปดวิ่งรูดตัววิ่งรูดให้ไปที่เจ็ดแปดตัวเจาะก็จะเป็นเจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดนะคะแปดหก แปดเก้า แปดแปด เก้าหกนะคะเก้าหกนี่มันเป็นเก้าเก้าหกหกได้นะคะแล้วก็ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าหกนะคะแล้วก็เจ็ดหก นอยเมื่อวานนี้นอยถือว่านอยไม่เบิ้ลนะคะนอยไม่เบิ้ลเลยนะคะเมื่อวานวันนี้ระวังหน่อยนะคะ จะมายังไงก็ไม่รู้นะคะเสาร์นี้นะคะเสาร์จะเลขวนนะคะวันเสาร์อาทิตย์เลขจะวนออกตัวเดิมนะคะทุกคนก็คือสมมุติว่ามันออกเจ็ดหกมันก็จะอยู่เจ็ดหกเสาร์วันเสาร์อาทิตย์เลขชอบวนออกตัวเดิมนะคะตัวเดิมที่มันออกไปแล้วของวันเสาร์ ไม่ใช่เสาร์ที่แล้วได้เสาร์ที่มันจะออกหรือไหม ออกตัวเดิมที่มันรันแล้วแต่อาทิตย์นี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ แต่แปลกนะคะเสาร์อาทิตย์นางไม่มาเลขสูงไม่มาเลขสูงเลยนะคะแต่งวดนี้แอดให้ไปเลขสูงนะคะ อยู่ประมาณหนึ่ง สอง สามนะคะเสาร์อาทิตย์แต่ว่าศูนย์ให้ไปที่เลขศูนย์แต่ว่าสูตรนี้น่าสนใจค่ะนี่ให้ไปที่สามเก้าจับตามองสูตรนี้ไว้นะคะจับตามองสูตรใหม่ไว้นะคะ สูตรใหม่แอดจะลองทำถ้าให้เก้าก็คือเก้าจะไม่ให้หกด้วยนะคะช่วงนี้เก้าหกมาโหดมากค่ะมาทุกวันเมื่อวานนี้ก็เก้าหกอุ้ยแอดปวดหัวกับเก้าหกมากนะคะ เม็ดเดียวเม็ดเดียวเริ่มกลับมาให้นะคะสามเก้านะคะสามเก้า สามหก สามตัวก็สามเก้าหก สามเก้าเก้านะคะสามหกหกเอาลองเอาไปแปลงดูนะคะ แต่เม็ดเดียวสองตัวเลยก็สามหก สามเก้านะคะเอาไปพิจารณากันดูเด้อ วันนี้เบิ้ลแน่ๆเลย ในตารางนะคะแปดเจ็ดห้าหนึ่งหกศูนย์นะคะแปดเจ็ดห้าหนึ่งเก้าหกศูนย์นะคะถือว่าเลขในตารางก็มาสูงนะแต่มันจะสูงกับเราไหมเนาะ แปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งห้า แปดเก้าเจ็ด แปดเก้าห้า แปดหกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งห้า หกเก้าเจ็ด หกเก้าห้าก็กำหัวเอานะคะกำหัวเอาใครไม่กำหัวก็ตามสูตรก็ปากกาสีดำเลยค่ะตามสูตรปากกาสีดำนะคะ ตามสูตรให้ปากกาสีดำเลยนะคะแล้วก็พวกนี้จะแปลงออกมาค่ะแทนค่านะคะแปดหนึ่งเจ็ดเป็นแปดศูนย์เจ็ด แปดหนึ่งห้าเป็นแปดศูนย์ห้านะคะ แปดเก้าเจ็ดเป็นหกศูนย์เจ็ดนะคะแปดเก้าห้าเป็นหกศูนย์ห้านะคะ เอ๊ะ เอาเอาไปพิจารณากันดูค่ะ นอยแยกก็ข้างบนนี้เลยนะคะนอยแยกก็ตามนี้เลยนะคะนอยแยกก็ถือว่าเจ็ดมาดิ นอยแยกถือว่าไม่ให้สามตัวมาสองวันแล้วเนาะนอยแยกเนาะปกติเห็นแต่แบบเรียงสามตัวมาอย่างนี้นะคะวันนี้จับตามองไว้ทุกคนนี่ เจ็ดสี่แรงมากเลยเจ็ดสี่ให้หนึ่งหน่อยสองหน่อยโอ้มีแต่เจ็ดกับสี่บาท เอ็ดคือบ่มีสี่เนาะ ก็สังเกตสังการไปด้วยกันค่ะหวยฮานอยนะคะหวยฮานอยเป็นอะไรที่โอ้ เนาะ ทุกยากแสนเข็ญเหลือเกินนะคะฮานอยเย็นนะคะเซียนก็ตายตายเพราะสูตรมากันนักต่อนักแล้วนะคะ กับหวยฮานอยอะไรไม่แน่ไม่นอนค่ะทุกคน หวยมีเข้ามีหลุดเอาไปพิจารณากันดูนะคะ ที่ว่าแน่เจอนอยเย็นไปก็จุกเหมือนกันละค่ะใครที่ว่าแน่นะคะ โอ้มันลุก เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้หิงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะคลิปหน้าเจอกันกับเลขเด่นหวยไทยนะคะเลขเด่นหวยไทยสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ